มา เอาจริงแล้วนะ เกมที่แล้วก็เกมเกมที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย เกมที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย วันพรุ่งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซ ผมมาผมมาเอา ไม่เป็นไร มันไม่ได้เอาเลสผมไม่เป็นไร <laughs> ผมเฉยๆนะ อันนี้ <laughs> ผมเฉยๆนะผมเฉยๆนะดอกนี้ผมเฉยๆนะ สวย
อืม
ไม่ได้ ไม่ทัน โอ้ทำไมทีมเรางงยังอะ
โอ้จริงอะไรของจริงอ่ะ
อืม
เอดีช้างอ่ะ
ผมว่าแย่นะ ผมว่าแย่แล้วนะมันนะมันแย่นะ
อู้
ล้างไม่ดีนะ ล้างไม่ดีแล้วนะ
เรียกชาติไปแล้ว
มันเช็คได้ไหมว่าทีมเดิมป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม ดูชื่อผมอ่ะ
ปึ๊บ แปลกๆเนี่ยผมเข้าไปดู
อืมหงุดหงิด
สแกนเนอร์ตาที่แพ้
รัดไม่ได้
ทีมเรา
โอ้
เอช อี ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะมาครับ อืมหงุดหงิดครับ
อะไรวะบอสว่าอะไรวะ Oh my god
เอาไม่กาด
Oh my god โคตรเกลียดเย็ดนอน
ฟาร์มยาวๆไปนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงกูเมาคอนเทนต์อยู่แล้วแพ้ชนะไม่สน I don't care
สนหน่อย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 
สนหน่อยเหรอสนหน่อยเหรอ
สนหน่อยสนหน่อยสนหน่อยเราชนะได้เราชนะได้ เช็ด
อีดีอีดีอีดีไม่รู้อะไรอ่ะหงุดหงิดอ่ะ
มาแก๊งผมนี่มา
ฝั่งนู้นอีก เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว
เออเมื่อกี้ผมไม่มีอันติเฉยไม่มีแล้ว
นี่แน่ไม่แน่ไม่แน่ โอ้ยบูกูโดนแย่งไว้เนี่ยนะ <laughs> คลาสสิกตะกแตนน้อย
น่าจะยังนะ
ตะกแตนตำข้าว
ตะกแตนยงโยงหรือเปล่า
อ๋ออ๋อตัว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 
แล้วมันก็ยืนอยู่แต่มันไม่เข้าเป็นงอง แม่งก็ยืนดูอยู่แต่ไม่เข้า อืมอืมอืม เอาเอา
ขอพี่แต่นะน้อง
มาโดนมาโดนมาโดนนั่นของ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 จริงไหมเมื่อกี้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เกิดเหี้ย
อ่า Oh my god เก่งจริงเลยกับเลนกูโอ้ย ไม่เอาหน่าหนุกหนุกหน่าพวกฮัลโหล ฮัลโหล ที่ผมคือ หกสิบวิเจอกันครับข้างล่าง ไม่ไปดีกว่าไปตรงกลางดีกว่าแม่งกูลากให้ อุ้ยรีบไปแล้วอ่ะ อุ้ย รีบไปแล้วอ่ะนาย เดี๋ยวนี้ห้าสิบวิรอแป๊บนะเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ไง ว่าไงว่าไงเฮ้ยมีคนอยู่ อุ้ยอุ้ย
หืม
อือหือไปแล้วจ้ายูฮู อ้า
ปุ้ม
ตุ้ม
แหก
โอ้เห็นเปล่า <laughs> ยูฮู คาซิกเข้าหลังตายในพวกมึง ไม่รอดไม่รอดโดนล็อกสอง
โดนล็อกคู่ด้วย
ไม่รอด
อือหือ อืม
สุดยอดไหมอ่ะสุดยอดไหมอ่ะเอ้ยสุดยอดเลย
โง่เกินทีม ยอม
สวัสดีเจอกันอีกแล้วกับทีมเมื่อกี้ฮะทุกคน ใบจากก็ใบเล็กเกิน อ้าวกูไม่เดินไปก่อน เราจะมาดูกันนะครับว่า ทีมเดิมมันจะโอเค คุณทัศน์ว่าไงครับคุณทัศน์
ว่า
ว่าไงครับทีมเดิม
ทีมเดิมป่ะ
ไม่รู้ทีมเดิมป่ะ
ทีมมันไม่ใช่ทีมเดิมเราทีมเดิมนะ เนี่ยจำได้ L O L ข้างบนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า Z A อ่ะ คุณน่วงอ่ะ
โอ้โหสลีปปี้ จีนรักโอเค รอบนี้เราก็จะมาในโคม่าสีชมพูอีกแล้วนะครับทุกคน มังกรหวานครับเมื่อกี้แมงป่องหวานไปแล้ว แหวน
เล่นไหนเล่นบนอ่ะ
เล่นบน
บนแก๊งอ่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ได้โดนแกง
อ๋อโอเค
แลกกันแลกกัน วีข้างล่างมาครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วมีคนเอาจริงแล้ว
Good job
เฮ้ยให้น้องเล่นให้ปะเนี่ย
<laughs>
ฮะให้น้องให้น้องเล่นให้หรือเปล่าวะ
โอ้ยบนบวกอีกแล้วอ่ะตายอีกแล้วครับโอ้ไม่เข้าหรอกกู <coughs> สู้ไม่ไหวเกวนมัน ดูดเลือด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแซกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมมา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 อยู่
อุ้ย โอ้ได้เกิดใหม่แล้วลูก อืม
เอาแซกเอาแซก
ผมตายครับผมตาย
อืม
เย้ อุ้ย double buff ได้เราครับโอเค thank you and you
ยังไงอะ
ยังไงอะยังไงอะ
ยังไงอะ เหยียดไม่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ยิงอะไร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 ยิงใครยิง
ยิงแล้ว ยิงแล้วหนึ่งศูนย์แล้วหนึ่งศูนย์แล้ว
โอ้โถ
เหี้ย เหี้ยแม่งทดเวลาไอ้สัตว์
โห ยิงมันทดเวลาเลยสุดยอด
เหี้ย เหี้ย เก้าสิบห้าแล้วยิงแล้ว เดี๋ยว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 มั่วเลยทีนี้เล่นเกมไม่ถูก
กูว่า
แบบหนึ่งศูนย์แล้วเหี้ยสามแต้มไอ้สัตว์ แม่งลุ้นตั้งเกมไอ้เวน
เอาล็อกไปแล้วด้วย
มาดิ แซกอะแซกเจ้าอะ
ล็อกไปแล้วด้วย เอา
แซกเจ้าอะ
ว่าไงจ๊ะ
แซกเจ้าอะแซกไปเนี่ยแซกไปเนี่ยเห็นไหมแซกไปเห็นไหม
นี่ไง
แซกไปเห็นไหมแซกไปเห็นไหม
มาดิก็มาดิ ไปโดดไปไหนโดดไปไหน โดดไปไหนจ๊ะ มืดแล้วจ้า มืดแล้วจ้า ยูฮู
มังกรต่อมังกรต่อมังกรต่อ
มังกรจ้า จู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  ว่าไงจ๊ะพี่น้อง เจอพี่น้องเองฮะ
จบจบจบเย้
โอ้ย สมัยไปดีครับ
เดี๋ยว มีความสุขกับเกมนี้ชนะแน่นอน
นี่แฮป happy ว่ะ happy ว่ะ happy ว่ะ
happy แล้ว happy แล้ว happy แล้ว
happy ว่ะ มี ulti ไหมเนี่ยนิโกะ
แค่นี้ happy แล้วครับ
มี ulti ไหมเนี่ย
ชนะแล้วเกมนี้
โอเค โอเค ข้างบนโอ้ย
อยู่ได้ผมจะเก็บสองนั่นแหละ
อุ้ยแซ็กแซ็กแซ็กมีเกิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ รอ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 เอา เฮ้ยมาไหนมาจากไหนน่าจะไปไหน นี่กูก็กระโดดเป็นกูก็
ไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
เหี้ย skill สองมาไม่ทัน นิดเดียว
เราก็กระโดดเหมือนกันนะ ลิงสปีว่านี่ ตุ้ม
อ๋อมัน โค้ชกัน
อุ้ยอุ้ยยิงมากลางว่ะ เฮ้ยมันจะเข้ากลาง อุ้ย double kill ว่ะว้า
ไม่
นี่มันทีมที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ป่ะเนี่ย
ให้น้องเล่นให้เหรอ
เฮ้ยลิฟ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 มันเอาลิฟมันเอาลิฟอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังไปใช่หรือเปล่าเอาลิฟอยู่ไหม เอาลิฟอยู่อ้าว บุ๊บ โอ้โหไม่โดน เอาเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งเหรอจ๊ะ กูชิบหายแล้ว
เชื่อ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 
ตุ่ม ไปแล้วไปแล้ว
ผมโดนอะไรวะ โดนอะไรวะเชื่อแม่งแรงยังวะ
โดนเกวนไง
แรงยังอ่ะ
ตุ่ม
ไม่นอนแรงยังอ่ะ
เอาไปเลยลิฟต์เราไม่เอาก็ได้ <laughs> พอดีเล่นแรง เล่นแรงมายาว เปลี่ยนแนวอะไรมันว่าเลยนะไม่ได้อ่านเลยให้น้องเล่นเหรอเปล่าเล่นเองแค่ไม่ค่อยเล่นจริงเพื่อนไม่เล่นสวิน เมื่อกี้เล่นตำแหน่งอ๋อสลับสลับกันนะ แต่คน อะไรวะ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
น้องมันน้องมันน้อง
รอดเหรอ
ดูด้วยใครมีใคร
ห
อยู่เนะนะ
ี จัดไปมังกรจะเกิดวะ โอ้เบี้ยกูสองพันเก้าเลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยกู มังกรก่อนแล้วกัน หรือว่าเอาคิวดีวะ เวน teleport เหรอ น้องจะวอดหรือเปล่า
มังกรมังกร
เอ้ยมันเห็นว่ะ
มังกรมังกร
ตัวอีอยู่ไหน
กลางหาย
ตัวอีอยู่นี่ตัวอีอยู่นี่ตัวอีอยู่นี่
กลางหาย
เราเห็นละอุ้ยจะปั๊บ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าอุ้ยถึกจังวะ
ตัวอีอยู่หลัง
ยิงมันเลยยิงมัน
ตัวอีอยู่หลังเห็นไหม
โอ้โห ตุ่ม โอเค หัวมังกรไม่ได้แล้ว เหลือยี่สิบเก้าวิแล้ว ปิ้ว มันมาไหม
เดี๋ยวมันได้ยิน
มันมาไหมมันมาไหมมันมาไหม
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ต้องอติไหมเนี่ย
เบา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 ไม่ต้อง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 
ต้องอติไหมต้องต้องอติต้องอติไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอติ ได้ไหม
ตายว่ะโอ้ย
อ้าวเรียบร้อย
น่าจะอันตินะ